สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเชฟโรเลตนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นทำกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรหายากนะครับ ก็สวิตช์ก็กว่าจะหาเบิกได้ก็นานนะครับ ตัวนี้ถึงจะได้ทำกันนะครับ ก็วันนี้ก็รถจะเป็นพับ มือนะครับ แล้วก็ปรับเลนไฟฟ้าวันนี้ก็ติดตั้งเป็นพับไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็อะไหล่แท้นะครับ ก็มีรับประกันมอเตอร์ให้หนึ่งปีนะครับ ผมมันจะที่หายากๆก็คือตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์พับกลางนะครับ จะทำยากนะครับ อันนี้ก็ปรับเลนก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับ มอเตอร์ก็ใช้มอเตอร์เดิมนะจะใช้กับ All New ไม่ได้นะครับ อะไรนะครับ ตัวสายไฟเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องมาทำแยกสายไฟออกนะครับ ก็ปรับเลนก็ใช้งานได้หมดนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พับไฟฟ้านะครับของเชฟเขาจะพับที่สวิตช์ตัวนี้นะครับอ่าเวลาที่จะพับนะครับ แอล อาร์ ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่พับให้ครับ ลองกด R ค้างไว้ครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่พับให้นะครับ มันจะเป็นปรับเลนเฉยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดไว้ตรงกลางนะครับ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะพับให้นะ มันเป็น one touch นะครับ กดทีเดียวก็ทำงานแล้วนะครับ กดกลางนะครับ ก็กดตำแหน่งเดิมนะครับ มันก็จะพับกลางให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ของเราครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ All New นะครับ Isuzu D-Max นะครับ ก็รับทำอยู่นะครับ ยังมีของอยู่บางชุดนะครับ สนใจทักมาได้ ปี สองพันยี่สิบ ก็มีของนะครับ สั่งได้เลยนะครับ สั่งไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เป็น one touch ครับนุ่มๆนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็สนใจยังไงก็ทักมาได้ครับ รับติดตั้งทำกระจกพับไฟฟ้านะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ Honda Toyota Isuzu นะครับ แล้วก็ห่อตัว มิซูนะครับ รับทำรับเดินระบบให้ครบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็นานนะครับ นานเพราะว่าอะไร นานเพราะว่าหารออะไรนะครับ ไม่ได้นานเพราะว่าอย่างอื่นนะครับ วันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวเชฟโรเลตนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ